N NPS Net Promoter Score ระดับการเป็นผู้สนับสนุนองค์กร NPS ย่อมาจากคำว่า Net Promoter Score คือค่าสุทธิของลูกค้า ผู้ซึ่งจะแนะนำองค์กรของเราต่อคนรอบข้างว่าให้ใช้บริการของเรา เป็นตัวชี้วัดหนึ่งที่นิยมมากในปัจจุบัน ในการวัดผลเรื่องของคุณภาพบริการต่อความผูกพันระยะยาวของลูกค้า ซึ่งในสากลมีองค์กรต่างๆที่นำ NPS มาใช้เป็นเครื่องมือวัดผลอยู่มาก NPS เป็นการประเมินค่าระดับการสนับสนุนองค์กรของเราจากลูกค้า โดยสอบถามลูกค้าแต่ละคนว่าท่านจะแนะนำผู้อื่นมาใช้บริการของเราไหม แล้วให้ลูกค้าประเมินว่าด้วยค่าตามนี้มีระดับคะแนนที่ให้ได้ตั้งแต่ 0 ถึง 10 ขึ้นอยู่ว่าลูกค้าจะให้คะแนนเท่าใด การประเมินแบบ NPS นั้นเกิดจากหลักการที่ว่าถ้าหากลูกค้าของเราเขาประทับใจชื่นชอบในการบริการขององค์กรเรา เขาย่อมอยากจะแนะนำเราสนับสนุนเรา และบอกต่อให้คนรอบข้างมาใช้บริการกับเรา ซึ่งหลักการนี้แสดงให้เห็นต่อไปว่าลูกค้าที่อยากจะแนะนำบอกต่อให้ผู้อื่นมาใช้บริการนั้น จะทำให้คนที่ได้รับการแนะนำนั้นเข้ามาใช้บริการขององค์กรเราได้ทันที ถือว่าเราได้ลูกค้าใหม่ที่เชื่อมั่นเราจากคำแนะนำของเพื่อน อีกทั้งองค์กรของเรามิต้องลงทุนในการหาลูกค้าใหม่ ซึ่งแสดงว่าหากองค์กรของเราได้ลูกค้าใหม่จากการแนะนำต่ออยู่เสมอ กำไรขององค์กรย่อมสูงขึ้นอยู่เสมอเช่นกัน 1. วิธีการในการทำ NPS ขององค์กรก็คือ การสัมภาษณ์หรือสอบถามลูกค้าที่เคยใช้บริการเราด้วยจำนวนที่เหมาะสม คำว่าเหมาะสมหมายถึงไม่มากเกินไป เพราะหากทำมากเกินไปก็เปลืองต้นทุนค่าใช้จ่ายและทรัพยากร หากทำน้อยเกินไปก็จะไม่ได้ข้อมูลที่น่าเชื่อถือ ดังนั้นการหาจำนวนที่เหมาะสมจึงควรนำหลักสถิติเข้ามาช่วยหา 2. สัมภาษณ์ลูกค้าผู้ที่เคยใช้บริการไปไม่นาน ด้วยคำถามว่า จากคะแนน 0 ถึง 10 ท่านจะแนะนำองค์กรของเราแก่ผู้อื่นอยู่ในระดับใด 3. นำคะแนนที่ได้ของลูกค้าแต่ละรายมาวิเคราะห์ผลรวมของลูกค้าว่าเป็นผู้สนับสนุนเราอยู่ในระดับใด หลักการในการวิเคราะห์ก็คือ ลูกค้าผู้ให้คะแนน 9 ถึง 10 คือ ลูกค้าที่เป็นผู้สนับสนุน โปรโมเตอร์ ลูกค้าผู้ให้คะแนน 7-8 คือ ลูกค้าที่เป็นผู้สนับสนุนทั่วไป หรือเฉยๆ Passive ลูกค้าผู้ให้คะแนน 0-6 คือ ลูกค้าที่เป็นผู้ไม่สนับสนุน Detractor Net Promoter Score เท่ากับเปอร์เซ็นต์ลูกค้าที่เป็นผู้สนับสนุน ลบเปอร์เซ็นต์ลูกค้าที่ไม่สนับสนุน ยกตัวอย่างเช่น ถ้า NPS เป็นตัวชี้วัดหนึ่งซึ่งทราบถึงการแนะนำผู้อื่นของลูกค้า ซึ่งองค์กรสามารถนำมาใช้ได้อย่างต่อเนื่อง เพื่อทราบถึงความรู้สึกของลูกค้า และทราบถึงประเด็นที่องค์กรต้องพัฒนาต่อไปได้ หากลูกค้าเขาประทับใจ ชื่นชอบในการบริการขององค์กรเรา เขาย่อมอยากจะแนะนำสนับสนุน และบอกต่อให้คนรอบข้างมาใช้บริการกับเรา